ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน หมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร นำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรไทย เพื่อใช้ดูแลสุขภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งต่อตัวท่านและก็บุคคลในครอบครัวของท่าน วันนี้จะนำเสนอสมุนไพรไทย ที่มีชื่อว่า ต้นหญ้าพันงูเขียว ซึ่งต้นหญ้าพันงูเขียวนั้นมีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยานั้นหลายอย่าง แต่ที่นำมากล่าวอ้างในวันนี้ ก็คือหญ้าพันงูเขียวมีสรรพคุณทางยาใช้ขับปัสสาวะได้ จึงสามารถลดการอักเสบในกรวยไตได้ วันนี้จะแนะนำทุกท่านให้รู้จักและนำต้นหญ้าพันงูเขียว มาใช้รักษาอาการกรวยไตอักเสบ โดยเราจะใช้ส่วนรากของต้นหญ้าพันงูเขียว หนึ่งกำมือของคนไข้ หรือประมาณ ห้าสิบ กรัม นำมาล้างน้ำให้สะอาด ใช้เฉพาะส่วนราก แล้วนำมาต้มกับน้ำสะอาด สอง ลิตร ต้มเดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำ ส่วนกากยาสมุนไพร ส่วนรากของต้นหญ้าพันงูเขียวนั้น ที่เหลือเราก็เอาไปเททิ้ง ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ วิธีการดื่ม ให้ดื่มน้ำต้มรากหญ้าพันงูเขียว วันละสองเวลา คือก่อนอาหารเช้า และก็ก่อนอาหารเย็น ครั้งละ หกสิบ ซีซี และดื่มติดต่อกันทุกวัน เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน แล้วจึงไปตรวจสุขภาพ ตรวจอาการของกรวยไตอักเสบ ข้อห้ามคำเตือนของการใช้สมุนไพร ต้นหญ้าพันงูเขียว เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี สตรีมีครรภ์ ผู้ป่วยโรคไต และผู้ป่วยโรคหัวใจ ไม่ควรรับประทาน วันนี้ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน หมอพร วัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ได้นำเสนอสาระดีๆ ให้แก่ทุกท่าน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน และได้นำไปใช้อย่างถูกต้อง วันนี้ จะขอจบการนำเสนอ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วจึงค่อยพบกัน ในครั้งต่อไป